อาจาบาดนะครับมาจุดเทียนชชยนะครับจุดเทียนเชยทีบนบ้านครับแล้วก็มาจุดตีลงนูราครับอยู่ยาบาดอยู่ไหนลูกร่างไม่บอใกใค <c oughs>

ไม่คยจังคุ้ยมันโยต์โต๊ะโต๊ะโยต์โตะอะไมันมุ่งไปแกยตมึนเ่ไม่ม่ัี่น้องจะมถ่กมันเจ๊ม่ยน่ป้อนหวานป้นหวานเอไหว้มุ้ยจังให้เจมด้นี่ัดอนดีวันนี้มาูไม่ไเอาี่ Bye. Like